ช่อง Tararat Sriurai ดอท คอม ค่ะวันนี้เราจะไปไปที่แมคโครกันนะคะ เดี๋ยวนี้จะถ่ายเพราะตอนไปตลาดกันนะคะ แต่ว่าแต่ไม่ได้ถ่ายที่ห้างเลยนะคะ ย้ำนะคะ ไม่ได้ถ่ายที่ห้างเพราะว่าเดี๋ยวรอพี่หนูไปด้วยเนาะเดี๋ยวถ่ายช่วงนี้พี่มาต่อเนาะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปตลาดนะคะเมื่อกี้พี่กินมาม่ารองท้องหน่อยนึงนะคะเพราะว่ามาม่าแบบหมูสับแต่ใส่ใส่ซอสเย็นตาโฟด้วยก็ใส่พริกป่นหน่อยนึงนะคะไอ้ช่วยพี่สาวตักเกี๊ยวหน่อยนึง เกี๊ยวทอดนะไม่ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปดู นี่ให้ดูโซนห้องครัวบ้านของพี่อ้อยนะคะ นี่จะเดี๋ยวพาดูข้างนอกด้วยเนาะนี่ข้างนอกบ้านนี่ดูนอกบ้านกันนี่เห็นยากๆนี่ อากาศช่วงเย็น นี่ถุงเอ้ยมองกล้องหน่อยถุงมองกล้องเอ๊ะน่ารักจริงๆหาถ้าเปิดใครเนี่ยเออหนอเปล่าอุ้ยแสงไม่เข้าเออเห็นเห็นไหมแต่งหน้าแล้วนะคะพอดีกล้องมืดไปนิดนึงนะนี่เดี๋ยวทางนี้ นี่เห็นเห็นยังเอ็นแต่งหน้ามาแล้วนะเพื่อนแต่งหน้าแบบแบบบางๆเลยนะไม่ได้แต่งหน้าเข้มนะก่อนไปตลาดเลยไปซื้อของขายนะคะพรุ่งนี้มีมีร้านมีก๋วยเตี๋ยวขายนะคะเป็นพี่สาวขายนะเพราะว่าพรุ่งนี้พี่เราไม่ได้ขายนะคะเพื่อนมีของรีวิวมีขนมรีวิวก่อนที่จะไปตลาดกันนะคะเดี๋ยวมีของรีวิวให้ดูด้วยนะเป็นขนมขาไก่จากเซเว่นรสรสรสพริกเกาหลีนะคะนี่ค่ะนี่ไม่เคยรีวิวให้ดูเนาะแต่อันนี้มารีวิวให้เพื่อนดูนะในรอบช่วงเย็นพาทัวร์กันนะคะแล้วก็ให้หน่อยอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะเพราะว่าทีนี้เราสองคนออกเดทกันนะแล้วก็ไปโลโคค่ะกันนะให้เราจ๋าแล้วก็รักพี่โหนตลอดไปรักมากนะพี่โหนต้องสู้กับงานทุกงานนะพี่โหนต้องทำได้นะ หนูจะเป็นกำลังใจให้ทุกเมื่อ ขอให้หนูเป็นทีมงานของหนูนะ แต่งหน้าแล้วเป็นไงบ้างหนูเนี่ย น่ารักไหมเนี่ย แสงพอเขานิดนะ อย่าหันกล้องให้ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยการสไตล์แต่งตัวนี่สไตล์แบบญี่ปุ่นเลยนะไม่ได้ แค่แต่งว่าเป็นชุดเซเลอร์มูนนะพอดียังไม่ได้ซักนะ น่ารักไหมเอ่ยเพื่อนๆนี่ แบบแนวญี่ปุ่นเป็นล่าเป็นไง แต่งตัวแบบสไตล์ญี่ปุ่นตามกันได้นะ แบบเด็กญี่ปุ่นเลยเป็นไงดีไหมล่ะ โอ้ยกล้องสั่นกล้องสั่น มือสั่นด้วย <laughs> เพื่อนพี่ก่อนจะทานอย่าลืมเข้าไปดูกันทุกคน แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าจะได้ถ่ายตอนไปตลาดไม่เอ่ยเดี๋ยวรอดูกันนะคะ ถ่ายแค่นี้แหละอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรับชมด้วยนะคะ อะไรค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปที่แมคโครเด็กนะ นี่เหรอจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันนะพี่โน